ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ร้าน Richman Shop เป็นผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนนะครับ เติมเกม PUBG Mobile เนี่ย ใช้แค่เพียง User ไอ ดี นะครับ เติมได้ในราคาที่ถูก แล้วก็คุ้มกว่าเติมเองนะครับ สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์นะครับ richman shop dot com นะ มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนเลยนะครับ หรือว่าจะเติมผ่านช่องทาง Line นะครับ เพียงแค่เราแอด Line ไปที่ แอท richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ จะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam นะครับ รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์นะ บัตร Grab Line Tinder นะครับ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มนะครับ เติมก่อนจ่ายที่หลังเนี่ย หรือว่าจะเติม ยู ซี ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องเติมที่ร้าน อ๋อ ลืมบอกไป เมียจับไม่ได้ด้วยนะครับ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ ลงตรงนี้หลายรอบนะครับ แล้วก็ตายหลายรอบนะ ผมว่าเราเก็บปืนนะ แล้วก็วิ่งออกมารอบนอกนะครับ เล่นรอบนอกดีกว่า ถ้าเป็นไปได้ เฮ้ย เสียงเท้าข้างหน้าเรา เหมือนจะอยู่ทางซ้ายนะครับ เรามาหลบหลังกล่องนะ รอฟังเสียงเท้านะครับ เฮ้ย เขาวิ่งมาข้างหน้าเรา รอจังหวะ มาละ สวย คือจะบอกว่าลงตรงนี้นะครับ รอดยากนะ ผมเนี่ย ตายหลายรอบมากนะครับ เฮ้ย ทางขวาเราเหมือนจะมีคนตาย เสียงปืนที่ยิงเนี่ย น่าจะอยู่ด้านหน้าเรานะครับ ตรงทางออกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เก็บของนะครับ แล้วก็พยายามวิ่งเข้าที่กำบังนะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย เสียงเท้าทางขวา โอ้โห เล่นขวาก่อนเลย เอ้า ทางซ้าย โถ่เอ้ย ตัวนี้ โอ้โห ไม่น่าเลย ผมว่าแล้ว จะบอกว่าผมเชื่อว่าคนเนี่ยตายแบบนี้บ่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ตำแหน่งที่แน่นอนของศัตรูนะครับ จังหวะเมื่อกี้ผมจะวิ่งเข้าไปชาร์จนะ ตัวด้านหน้านะครับ ก็เลยไม่ได้ระวังตัวทางขวาเลย พอเขาโผล่มาเนี่ย เราก็เลยต้องเข้าไปเล่นก่อนนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้นะ ทีเนี้ยมุมซ้ายเราเปิดนะครับ ทำให้ตัวด้านบนน่ะ ยิงเราฟรีเลย เสียงปืนอยู่ด้านในนะครับ เฮ้ย ถึงปะ ต้องล่อนไปนะครับ ลงด้านบนนะ ในเมืองเหลือสองคนนะครับ เฮ้ย นี่ไง อยู่ข้างหน้าเรา เออ สวย นึกว่าจะไม่น็อกแล้ว เก็บงานเลย เหลือคนเดียวนะครับ รอฟังเสียงเท้านะ ไม่รู้อยู่ไหนอะ ตรงนี้มันเดินขึ้นหัวกะโหลกได้ปะ ไม่ได้อะ เฮ้ย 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 ตก โอ้โห ตกใจ นึกว่าตกไปด้านล่างนะครับ โอ้โห ถ้าตกไปด้านล่างนี่เรียบร้อยนะ เล่นใหม่นะครับ กลับล็อบบี้เลย อยู่ไหนวะ เขาไม่ขยับเลยนะครับ นิ่งมากอะ เฮ้ย นี่ไงรอยเท้าขึ้นละ ผมว่าอยู่ด้านล่างเรา เพราะว่ารอยเท้าขึ้นเนี่ยแสดงว่าอยู่ใกล้นะครับ ต้องลงนะ แต่ว่า กลัวว่าเขาจะดักอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าเขาอยู่มุมไหนอะดิ เลือกลงไม่ถูกนะครับ ถ้าลงไปเนี่ย เป็นเป้านิ่งเลย เสียงปืนทางซ้ายนะครับ น่าจะในเมืองนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตก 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 โอ้โห เอ้า อ๋อฮะ อ๋อตายอยู่แล้วโถเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เสียงเท้าหน้าเรา โหวิลสัน เอ้า แหมผมก็เสียเวลาอยู่ตั้งนาน ตัวนี้เขาโดนยิงน็อกไปแล้วนะครับ เห็นมีคนบอกว่าตัวปืนเนี่ยโดน nerf นะครับ ตัวปืน UMP เนี่ย ยิงใครไม่ตายเลย ผมว่าไม่น่าใช่นะ เรายิงไม่โดนเองหรือเปล่านะครับ เพราะถ้ามีการ เฮ้ย เสียงเท้า มีตัวลงมานะครับ อยู่ด้านบนนะ เราต้องเข้าไปชี้กำแพงนะครับ ตัวด้านบนเนี่ย จะได้ยิงเราไม่ได้นะครับ แต่ว่าอยู่ด้านบนแบบนี้เราเล่นยากนะไม่ชอบเลย เฮ้ย โอ้โห เขาโดดลงมาเหรอ ไม่ใช่นะครับ ตกใจ เหมือนจะโผล่ลงมานะครับ เราต้องชี้กำแพง เอ้ย โดดลงมาแล้ว ใช่ป่ะ เอ้า ตายเฉยโถ ดูลักษณะแล้วจะรีบนะครับ เพราะว่าผมซื้อ MOS Burger มาในกระเป๋านะครับ สงสัยว่าจะได้กินน่ะ จะรีบลงมากินแน่เลย ใครที่บอกว่าฮอทดอกที่ไหนก็เหมือนกันเนี่ย แสดงว่ายังไม่เคยลองฮอทดอกจาก MOS Burger นะครับ เพราะว่า MOS Burger เนี่ยอร่อยกว่านะฮันแน่ มีขิงด้วย โนหนึ่งนะครับ โนหนึ่งเรื่องฮอทดอกนะ เฮ้ย เสียงปืนทางซ้ายนะครับ ด้านนอกไกลๆเลย คือฮอทดอกเนี่ยว่าอร่อยแล้วนะครับ แต่ว่าทีเด็ดเนี่ยอยู่ที่ตัวไส้กรอกนะ ใครยังไม่เคยลองชิมต้องสั่งมากินนะครับ ตัว spicy sausage อ่ะ อร่อยจริงนะครับ ตอนที่ผมลองชิม MOS Burger ครั้งแรกเนี่ย แล้วก็มีตัวไส้กรอกมาด้วยอ่ะ ผมตกใจเลยนะครับว่า เฮ้ย ทำไมไส้กรอกของ MOS Burger เนี่ยอร่อยขนาดนี้นะครับ เป็นไง ขิงไหม เฮ้ย ไม่ได้ขิง พูดจริงโถ อร่อยจริง spicy sausage อ่ะ ต้องสั่งมากินนะครับ แล้วจะรู้เลยว่าตกใจมากนะครับว่าไส้กรอกที่อร่อยจริงๆเนี่ย ต้องของ MOS Burger เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องเป็น spicy sausage นะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อมากินแล้วไม่อร่อยเนี่ย ผมยอมให้ซื้อมาปาใส่หน้าผมเลยนะครับ แต่ว่าอย่า อย่า อย่าเพิ่งแกะห่อนะ ผมจะเก็บไว้กินนะครับ หยอกหยอกหยอก เห็นมีหลายคนนะครับ บอกว่าขับ Raptor เนี่ยโกงนะ เพราะว่าเวลาขับไปใกล้อ่ะ มันไม่ได้ยินเสียงเท้านะครับ คือ Raptor มันวิ่งเบานะ เฮ้ย ข้างหน้าเรามี smoke อยู่นะครับ แล้วก็เสียงปืนนะ เฮ้ย เจอละ ตรงหลังบ้านนะครับ จอดหลังก้อนหินนะ เฮ้ย โอ้โห เสียงปืนดังแบบนี้ นึกว่าจะไม่โดนแล้ว คือเสียงร้อยนัดเขาดังนะครับ บวกกับ Raptor เราเบานะ ดูแล้วน่าจะไม่ได้ยินเสียงอะ่ะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเขายังอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเขายิงกับใครอ่ะ ลองวนเช็คดูนะครับ แถวแถวบ้านเนี่ย เออ แต่ว่าเสียงก็เงียบจริงนะครับ ดูดิ แทบไม่มีเสียง เอ้ย นี่ไงเจอแล้ว เราวนไปจอดหลังกำแพงนะครับ ทางขวานะ แล้วก็รอฟังเสียงเท้านะครับ พยายามเล่นมุมขวานะ เฮ้ย เหมือนด้านหลังยิงมา เราต้องเข้าบ้านก่อน หลบหลังกำแพงนะครับ เราต้องมาเล่นฝั่งขวานะ ไม่งั้นโดนด้านหลังยิงนะ เฮ้ย อยู่ไหนละ ยิงดักทางไว้ สวย เก็บงานเลย ตัวที่ยิงมาเนี่ยเหมือนว่าจะอยู่ไกลๆนะครับ แต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนนะ ข้างหน้าเราเนี่ยมีรถจอดอยู่นะครับ ไกลๆเลย ปั๊มยา เอ้ย นี่ไงปาไฟมาแล้ว แสดงว่ามีตัวใกล้แน่เลย เรารอเล่นในบ้านก่อนนะครับ แต่ว่าระวังระเบิดด้วย อยู่ในบ้านแบบนี้โดนระเบิดง่ายนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเขาต้องปามาแน่เลย ระเบิดอะ คือผมกลัวตัวนั่นไงมาละ ผมกลัวว่าจะมีตัวไกลนะครับ คือตัวไกลที่เขายิงมาเนี่ย หาไม่เจอ เอ้ย นี่ไงมาแล้ว รอยเท้าอยู่ข้างหน้าเรา เอ้า อยู่ข้างบนเหรอ มาไงอะ โอ้โห อย่างเงียบเลย ไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยนะครับ แรปเตอร์อย่างเบาอ่ะ โอ้โห เฮ้ย เสียงปืนข้างหน้าเรา อยู่ใกล้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขายิงคนนี้ตายปะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ คุณตี้ปะ เสียงเท้าเงียบไปแล้วอ่ะ หายไปแล้วนะครับ หาไม่เจอนะครับ ตัวนอกอ่ะ เนี่ย ยังยิงอยู่เลย ยิงใครอ่ะ ปั๊มน้ำก่อน เอ้ย เสียงเท้ามาแล้ว นิ่งๆ เนียนๆไว้นะครับ มาแล้วมาแล้ว หลังกำแพงนั่นไง เห็นปะ ปืนโผล่ รอจังหวะเขาวิ่งมานะครับ ผมว่าเราชาร์จเลย เอาแหม ตัดสินใจพร้อมกันนะครับ เขาก็วิ่งมาเหมือนกันนะ ทางซ้ายเรานะครับ มีทีเล็กจอดอยู่นะ ทำไมอยู่งั้น เฮ้ย วิลสันปะเนี่ย น่าจะวิลสันนะ เฮ้ย เสียงเท้าด้านบน คนนะครับ เล่นเนินต่ำนะ เฮ้ย โดด สวยเลย โดดแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ เคยบอกหลายครั้งนะว่าเวลาเล่นเนี่ย อย่าโดดแบบนี้นะครับ มันจะกลายเป็นเป้านิ่งนะ เราเข้ามาในบ้านก่อนนะครับ ผมสงสัยตรงบ้านนั้นนะว่ามีคนหรือเปล่า เพราะว่าแรปเตอร์จอดนิ่งๆเลยนะครับ ไม่มีใครเลย หรือว่าอยู่ด้านบน เฮ้ย ไม่ใช่แรปเตอร์นะครับ พูดผิด ทีเล็กนะ จอดนิ่งๆเลย ผมว่าเราขับแรปเตอร์นะไปเช็คดูดีกว่า ถ้าเกิดว่าไม่เจอคนเนี่ย เราก็ขโมยเลยนะครับ แต่ว่าแรปเตอร์เนี่ยผมว่าจริงๆแล้วเสียงเท้าแบบนี้ดีแล้วนะครับ เงียบๆเบาๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีเสียงเท้าดังเนี่ย มันแทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้วิ่งเร็วนะ เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ย หนีไม่ทันนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนคนยิงตามอ่ะ คนยิงไล่ตามมาเนี่ย เรียบร้อยนะครับ ร่วงนะ ไปแล้วไม่มีคน ทีเล็กดีกว่า เอาไปเหยียบน้องทำไมล่ะโถเอ้ย น้องเขายืนอยู่เฉยๆเนี่ยโถ เออ เราอ่ะตัวใหญ่แล้วก็รังแกน้อง ไป เราวนหาคนดีกว่า อยู่ข้างบนแล้วรู้สึกปลอดภัยไงไม่รู้ ขี่ทีเล็กในรีวิกเนี่ย บอกเลยว่าโกงจัดนะครับ วงเล็กแล้วเหลือประมาณ สิบสี่ คนนะครับ เสียงปืนด้านหน้าเรานะครับ เหมือนจะอยู่นอกวงเลยอ่ะ เฮ้ย ไปทางซ้ายดีกว่า อยู่ในวงนะครับ อยู่ไม่ไกล เฮ้ย เสียงเท้าทางขวา โดน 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 นั่นแหละเรียบร้อย แม่ เรียบร้อยนะครับ อย่าหลบหลังก้อนหิน เออ ไป อีกคนนึง เรียบร้อย ไปเลย กลับบ้านเก่า ซ้ำเลยนะครับ มีเสียงระเบิดทางขวานะ เหมือนจะอยู่ตรงไม่แน่ใจนะครับ ตรงเนิน เอ้ย นี่ไง ก้อนหินทางซ้ายปะ เห็นแวบๆเมื่อกี้ วนไปดูนะครับ นั่นไงนอนอยู่ เฮ้ย ไม่ได้นอนนะครับ นั่งอยู่ โดนเรียบร้อย โอ้โห ยังน็อกอยู่เลย น่าจะครบตี้นะครับ ผมว่าหาคนไม่เจออะ เราเก็บงานแล้วก็ เข้าวงดีกว่านะครับ วงมาแล้ว มีเสียงปืนนะครับ ด้านหน้าเรา เฮ้ย ข้างในเมืองนะ วนเข้ามาดูดิ อ้าว เรียบร้อย โดนเหยียบ เฮ้ย ผมเจอแล้ว ด้านหน้าเรานะครับ เหมือนจะอยู่นอกวงอ่ะ แล้วก็ด้านหลังยิงมา เอ้า ติดอะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้า ติด ติดเฉย เราต้องออกนะครับ เพราะว่าวงกำลังจะเปลี่ยนนะ มีเสียงเท้ารอบนอกนะครับ แต่ว่าไม่หาละ รอดูวงนะครับ แล้วก็เข้าวงดีกว่า วงบีบหนีนะไปทางซ้าย ตรงบ้านก็มีคนครับ เฮ้ย ตรงหลังคา เอ้า เอ้า ติด ติด เฮ้ย ออกก่อน โอ้โห ผมว่าเราเข้าวงนะ เพราะว่าถ้าเกิดน้องมาตายตรงเนี้ย เฮ้ย บนเนิน โห เพียบเลย โดนลุมยิง เอ้า ไม่ไหวแล้ว ต้องลงก่อนนะครับ น้องไม่ไหวแล้วอะ เนี่ย ผมบอกแล้วนะ ถ้าเกิดว่าโดนลุมยิงอะเรียบร้อยนะครับ ถามว่ามันโกงแค่เฉพาะระยะใกล้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเจอโดนลุมยิงไกลๆเนี่ยไม่รอดนะครับ ดูดิ ต้องวางสโมกปิดซ้ายขวานะครับ มีตัวด้านบนอยู่นะ แต่ว่าต้องระวังนะครับ เราต้องเกียร์ตัวด้านบนก่อนนะ ปล่อยไปก่อนดีกว่านะครับ ตัวด้านบนเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ลงมาเนี่ยเราเคลียร์ไม่ได้นะครับ ขึ้นไม่ได้ด้วยอ่ะ ผมเสียวด้านหลังนะครับ เช็คด้านหลังก่อน เหลือสี่คนนะครับ วงเรายังพอเล่นได้อยู่นะ ใช้น้องเป็นที่กำบังได้นะครับ ดูดิ บังพอดีเลย อยู่ด้านบนแบบนี้ เราใช้ระเบิดได้นะครับ เหลือประมาณสัก สองวินะครับ โดนไหม ไม่โดนครับ เอาใหม่ อาจจะโดนก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่น็อกนะ เหลือประมาณ สามถึงสอง วิเหมือนเดิมนะครับ ปาไปที่เดิมเลย ซ้ำนะ ซ้ำ เอา เรียบร้อย ตายเลย โดนเฉยอะ กำลังจะยิงคนเลยนะครับ เราเล่นตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า รอดูวงต่อไปก่อนครับ มันโล่งด้วย ถ้าเกิดว่าเราเล่นได้เนี่ย ก็ยังไม่อยากขยับนะ ไม่รู้ว่าคนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เฮ้ย มีคนวิ่งมา โอ้โห เอ้ย ไม่โดนเลย เขาหลบตรงแท่นนะครับ เราใช้ระเบิดได้นะ เหลือประมาณสักสองวินะครับ ให้มันเด้งไปอ่ะ สวย เก็บงานเลย แต่ว่ายังไม่กล้าออกไปนะครับ ผมกลัวว่าเพื่อนเขาจะอยู่ใกล้นะครับ เพราะว่าเขายังน็อกอยู่นะ เหลือประมาณ สามสิบ วินะครับ เดี๋ยวเราใช้ระเบิดซ้ำนะ แล้วก็ถ้าดูแล้วไม่มีใครเนี่ย เราก็ต้องเข้าวงนะครับ โดนไหม ไม่โดนเหรอ ไม่โดนนะโหวงไกลด้วย เฮ้ย ข้างหน้าเราไกลๆ เจอละ เพื่อนเขาปะ ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเพื่อนเขาแน่เลย สวย ตายเลยนะครับ เหลือคนเดียวแบบเนี้ย ผมว่าเราวิ่งได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขายิงมาเนี่ย น่าจะพอสวนได้อะ แต่ว่าก็พยายามนี่ไง ยิงมาละ น่าจะตรงบ้านนะครับ เสียงปืนไกลมากอะ เราพยายามวิ่งเข้าที่กำบังนะครับ แล้วก็ขยับเข้าวงก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปยิงสู้เขานะ เพราะว่าวงมาแล้ว วงแรงด้วย โอ้โห โชคดีนะครับ มีต้นไม้อยู่นะ แล้วก็ก้อนหินน่ะ ยังพอที่จะขยับเข้าไปได้นะครับ โห ต้นนี้ต้นเล็กเกิน ใจเย็นใจเย็น โอเค อยู่ในวงแล้ว เราชิดบ้านได้นะครับ แต่ว่าปั๊มยาก่อนใจเย็นนะ เฮ้ย วงยังได้อยู่ ดูแล้วเหมือนว่าจะอยู่บนหลังคานะครับ โดดลงมาแล้ว ไป เราใช้จังหวะเนี้ย เข้าไปชิดบ้านนะครับ แล้วก็รอฟังเสียงเท้านะ เดี๋ยวไปหลบตรงเนินก่อนนะครับ เนินด้านหน้าเราเนี่ย แล้วก็รอฟังก่อนเผื่อว่าเขาอยู่ในบ้านครับ ในบ้านหน้าเรา เสียงเท้า อยู่ข้างหน้า เอ้ย โดดลงมา ยิงดักทางไว้ หูยเกือบ โอ้โห เกือบตาย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
We are number one.
กดซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ